มาดูขึ้นกันขึ้นเนิน ใครๆก็ต้องลงอะแมคโครบรรทุกแมคโครไปด้วย ใครๆก็ต้องลงอะแต่เราไม่ลงเราขึ้นเลย เครื่องมันแรงอะเครื่องต้อง306อะ306หรือ308ไม่รู้แต่ขึ้น สบายสบายชิวๆ สู้กว่าสู้กว่าสู้ ทุกแมคโครมาด้วย สบาย กำลังเลือกครับกำลังเลือก306ไม่306ก็308เนี่ยเป็นรถญี่ปุ่น เราก็ไม่รู้หรอกขึ้นไหว ใครๆก็ต้องลงอะอีเนินเนี้ย แต่เราไม่ลงอะขึ้นเลย สบายใจ ไม่รู้สึกเลย เนี่ยคุณโนแล้วสูงวิวสวยมากเลย บ้านอยู่ อยู่ จันโอ้วิวสวยมากเลยครับซอยนี้วิวสวยมากเลย โอ้ โอเคครับสุดแล้ว